ก็พูดถึงรางวัลแรกก่อนละกัน,นะคะ่ะนักแสดงนําหญิงยอดเยี่ยมนะคะก็จริงๆแล้วเคยบอกกับน้องฟิล์มไปว่ารางวัลของของน้ําตาลของฟิล์มแล้วก็ของทีมทีมงานทุทกๆคนนะคะจริงๆคือการที่เห็นที่เราสามารถาถ่ายทอดผ่านศิลป,ปะการแสดงาสามารถนําไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดงแล้วแหละแต่ว่าในวันนี้นะคะน้ำตาลก็ต้องขอบคุณทาง วายเอ็นเตเนอวอร์2025นะคะแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะที่คัดเลือกน้ำการให้ได้เข้ารอบแล้วก็ให้ได้รางวัลนี้ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยและทางพาน,น์ทเนอของเราล่ะคะภูมิใจในตัวพี่เขายังไงบ้างภูมิใจแล้วก็โอจะร้องไห้ั <laughs> <laughs> อย่าเพิ่ง <laughs> ดีใจดีใจดีใจกับพี่มากๆ <laughs> แล้วก็ ภูมิใจในตัวพี่เสมอนี่คือสิ่งที่พี่สมควรจะได้ละที่เสือเลยขอบคุณค่ะก์็ <fect? S 1> <c oughs> จริงจอย่างที่บอกว่าขอบคุณเพื่อนๆพพี่ๆน้องๆในะสแสดงทุกคนน้องฟิล์มพาร์ทเนอร์อที่ดีสนับสนุนตอนมากรวมไปถึงบ้านเจมทีวีแล้วก็สนาม25นะคะที่ทุกคนช่วยกันรังสรรค์ซีรีส์เรื่องคูโตนิทานดองดาวความรังนี้ขึ้นมาก็จร <c oughs> ิงๆเราก็แอบ,บอยากตอนแรกแอบอยากตลกบนเวทีแบบเออถ้าแบบุยถ้าใครสงสัยว่าทำไมน้ำตาลถึงได้รางวัลนี้สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าตอนนี้คนชื่นชอบเราสองคนมากเลยเรารูแบบก็ดีใจนะที่ที่ที่เรายังยังคงอยู่ตรงนี right ้ได้ก็เพราะว่าจากแรงซัพพอร์ตของทุกคนรวมไปถึงรางวัลนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณที่รักที่เราเป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญขอบคุณที่รักในอาชีพของน้ำตาลกับฟินขอบคุณที่รักในงานแสดงของเราทั้งสองคนนะคะมันทำให้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแล้วก็ยังมีความสุข บอกเร็วรู้สึกอย่างนี้ก็คิดเพนเหมือนพี่แล้วก็ยังคิดเหมือนวันแรกที่เ,เลือกทำงานกับพี่ก็คือขอบคุณทุกๆการสนับสนุสน,นของแฟนคลับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจากทุกๆคนที่มีให้ค่ะท,ทั้งพี่น้ำตาแล้วก็ตัวน้องฟิลเองก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ทำให้เราได้มาอยู่ใน Community GL นะคะก็เราสองคนก็ยังยืนยันจริงๆไม่ว่าจะในบทบาทไหนไม่ว่าจะเป็น GL หรือเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เล่น GL เราก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่รวมไปถึงเราพร้อมที่จะยกระดับ GL ให้ไปได้ไกลกว่านี้ไป w ว r l d w i ไปทั่วโลกให้ทุกคนได้รู้จักความงามและก็ความรักอีกด้านหนึ่งของโลกใบนี้ด้วยแล่ตอนนี้ก็มี girl rules นะคะกดหลักห้ามหลักเพื่อ ที่ตอนนี้<ม>ก็ได้มีการฟ<ม>ิตติ้งไปบ้างแล้วแล้วก็เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปไปบ้างแล้วเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็เปิดกล้องตามลําดับค่ะฝากผลงาน,าน,งานรอบทั้งหมด,ด,ดมค่ะก็ฝากเกิร์ลรูว์นิัศน์กหลท่ามรักเธอนะคะก็น้ำตาลก็เล่นคู่กับน้องฟิลน,นะคะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอ,อีกก็จะเป็นนิวเลิฟแล้วก็วิวบิมนะคะแล้วก็ ยังมีงานแฟนมิตต่างๆรวมไปถึงคอนเสิร์ตของจัดบอสซัมแฟนเฟสนะคะที่กำลังจะจัดขึ้นที่ต่างประเทศนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามการเสนอหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นค่ขคนะ,คะขอบคุณค่ะ